อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ฟังคะเราก็กลับมาพบกันในรายการธรรมรับอรุณทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเหมือนเช่นเคยนะคะ เปิดรายการในเช้าวันนี้ด้วยรายการธรรมรับอรุณค่ะเช้าวันนี้เป็นเช้าของวันอาทิตย์แรกของเดือนพฤษภาคม วันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะคะวันนี้เป็นวันแรมหนึ่งค่ำเดือนหกปีมะแม่ค่ะ ซึ่งพบกันทุกเช้าวันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะเป็นช่วงของการสากัจฉาในรายการธรรมรับอรุณนะคะ ดิฉันก็ขอนำท่านผู้ฟังทางบ้านมากราบนมัสการพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโน ซึ่งท่านเป็นพระอาจารย์ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรม ตามหลักสูตรการหลีกเร้นปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาจากพุทธโอษฐ์แบบปิดวาจาที่เคร่งครัดมากๆของทางวัดป่าดอนหายโศกซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะคะขอนำท่านผู้ฟังมากราบนมัสการพระอาจารย์เลยนะเจ้าค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ เช้าวันนี้ก็จะมีคำถามที่ลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์ ได้เขียนถามมานะเจ้าค่ะ
อืม
เริ่มแรกก็จะเป็นของระเดชเจ้าค่ะที่เขียนถามมาเป็นข้อๆนะเจ้าค่ะก็ได้บอกว่าเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ด้วยแล้วก็การรับฟังธรรมะรับอรุณนั้นก็ได้มีกุศลมากๆเลยทำให้จิตใจสบายขึ้นด้วยนะเจ้าค่ะแต่ก็อยากจะขออนุญาตเรียนถามปัญหามาดังนี้เจ้าค่ะโยมขออนุญาตอ่านไปหมดเลยนะเจ้าค่ะข้อแรกก็บอกว่ากฎหมายกับกฎแห่งกรรมเนี่ยเหตุผลแตกต่างกันอย่างไรและควรจะถือปฏิบัติในกฎทั้งสองอย่างนี้อย่างไรข้อที่สองก็คือรัฐธรรมนูญกับธรรมนูญชีวิตเนี่ยเหตุผลต่างกันอย่างไรและควรจะถือปฏิบัติอย่างไรข้อสามคุณบุรุเดชก็ถามว่า
ได้ได้ได้
เมื่อเราขับรถไปชนสัตว์ตายโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจหรือไปเห็นสัตว์ตายเนี่ยเราควรจะวางกายวางจิตของเราอย่างไรเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะสำหรับเรื่องถัดไปเป็นอริยสัจสี่นิยมจะขอกราบนมัสการเรียนถามแทรกในตอนหลังเจ้าค่ะ
ได้ได้ คุณมุรเดชนี่ก็ฟังอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ถูกไหมคุณเตือนใจเขาส่งเป็นจดหมายมาที่วัดนะจดหมายนี่ก็ห่อพลาสติกอย่างดีเลย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะกลัวฝนมันจะตกแล้วคุณมุรเดชนี่ก็แจ้งข่าวการรับฟัง
อืมเจ้าค่ะ
แล้วก็ได้ถามคำถามมาที่นี้นะพูดถึงกฎหมายกับกฎแห่งกรรมซะก่อน ในเรื่องของกฎหมายเนี่ยก็คือการที่เราออกกฎสักอย่างใดอย่างหนึ่งออกมานะกฎหมายที่เรามีในปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็นข้อตกลงร่วมกันในสมัยปัจจุบัน นะเช่นในสมัยปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีกฎหมายที่บอกไอ้คุณห้ามขากถุยในที่สาธารณะนะ อันนี้เป็นเรื่องข้อปฏิบัติทั่วๆไปนะทางกายบ้างทางวาจาบ้าง นะอันนี้เป็นสิ่งที่เราตกลงร่วมกันในสมัยปัจจุบันซึ่งในสมัยอื่นๆหรือในประเทศอื่นๆก็จะมีความแตกต่างกันไป นั่นนี่คือกฎหมาย และใน
มันเป็นเรื่องของทางโลกถูกไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่ใช่เป็นเรื่องของทางบุคคลทางโลกทางประเทศ
เจ้าค่ะ
แล้วก็ในบางครั้งเนี่ยกฎหมายเนี่ยก็จะมีแทรกนะบทลงโทษไปด้วย แต่ถ้าคุณไม่ทำตามนี้ก็จะมีโทษอย่างนี้ถ้าคุณทำผิดจากนี้คุณก็จะมีโทษอย่างนี้ นะซึ่งโทษทางอาญาโทษทางแพ่งก็ว่ากันไป นี่คือลักษณะของกฎหมาย
เจ้าค่ะ
แล้วพอมีกฎหมายมันก็ต้องมีผู้รักษากฎหมาย นะซึ่งผู้รักษากฎหมายนี่ก็มีสองส่วน นะคือส่วนที่ป้องกันไม่ให้ผิดกฎหมาย กับส่วนที่ไปตามจับ นะส่วนที่ไปตามจับแล้วก็ต้องมีการพิจารณาคดีความใช่ไหมนี่คือระบบกฎหมายมันเป็นอย่างนี้ นะที่ไปตามจับนี่ก็คือตำรวจ นะตำรวจก็จะ รู้ข้อกฎหมายละพอรู้ข้อกฎหมายแล้วเอาคุณทำผิดอย่างนี้นะเขาก็จะชงเรื่องแต่งสำนวนมาเพื่อที่จะให้ถึงกระบวนการการพิจารณาความ
เจ้าค่ะ
นะซึ่งการพิจารณาความนั้นก็คือมีระบบศาล นะศาลก็ต้องรู้กฎหมายนะสามารถรู้วิธีพิจารณาความด้วยไม่ใช่แค่รู้กฎหมายอย่างเดียวแต่รู้ถึงวิธีการพิจารณาความด้วย นะเสร็จแล้วก็ตีความตามนั้นนะตามเนื้อผ้าที่หลักฐานต่างๆชงกันมา นะนี่คือเรื่องของกฎหมาย แต่ว่าเรื่องของกฎแห่งกรรมในเรื่องของกฎแห่งกรรมเนี่ย มันไม่ได้มี ผู้พิจารณาคดีความ นะคือบางทีเราอาจจะคิดว่ายมบาลเนี่ยเป็นผู้พิจารณาคดีความนะแต่แต่ยมบาลเนี่ยไม่ใช่ผู้พิจารณาคดีความแต่เป็นผู้ที่สั่งการเฉยๆนะตามอะไรตามกรรมที่เขาได้ทำมานะคือถ้าเอาพูดถึงยมบาลก่อนนะซึ่งยมบาลเนี่ยความมีอยู่ของยมบาลนี้เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้
เจ้าค่ะ
นะยมบาลไม่ใช่ผู้พิพากษา นะยมบาลเนี่ยคือเป็นหัวหน้าของ ภูมิในนรก ในนรกภูมิเนี่ยจะมีหัวหน้าที่เรียกว่ายมบาลอยู่ นะก็คือเป็นตัวที่จะให้สั่งคนนี้คือดูแลการจัดการในนรกลักษณะนั้น
เจ้าค่ะ
นะซึ่งบุคคลที่เขาจะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยเขาต้องทำกรรมชั่วมาแล้ว
เจ้าค่ะ
ถ้าคุณมีกรรมชั่วเนี่ยคือถ้าชั่วมากๆเลยก็ตกพลอยไปเลยเนี่ยไม่ต้องไปเจอยมบาล แต่ถ้าชั่วแล้วอาจจะยังมีดีอยู่บ้าง เนี่ยก็จะมาเจอยมบาลก่อน แต่ยมบาลก็จะถามถึงเทวทูตทั้งห้าข้อ นะเทวทูตที่ให้เราระลึกถึงการทำความดีในวาระใดวาระหนึ่งได้ นะเช่นถ้าเราเห็นคนแก่
เจ้าค่ะ
แล้วเรารู้สึกว่าคนแก่นี่เราตัวเราเองต้องแก่เราต้องทำความดีแต่ถ้าเราเกิดทำความดีเพราะอาศัยเหตุปัจจัยนี้เทวทูตตรงนี้ นะความแก่นี่เป็นเทวทูตเนี่ยแล้วเราระลึกถึงความดีของเราได้ จากหนักที่ก็จะกลายเป็นเบาหรือจากที่เบาอาจจะรอดพ้นได้ อันนี้โยมบาลก็จะจะทำหน้าที่นี้
เจ้าค่ะ
นะนี่คือคือตรงที่เป็นพุทธวจนะที่พระพุทธเจ้าได้ได้ตรัสบอกเอาไว้
อืมเจ้าค่ะ
แต่ทีนี้ผู้พิพากษาในระบบของกฎแห่งกรรมเนี่ยจะไม่ได้มี นะจะไม่ได้มีวิธีการพิจารณาคดีความจะไม่ได้มีผู้ที่ไปตามจับนะจะไม่ได้มีอย่างนั้น แต่ลักษณะการให้ผลของกรรมมันก็จะแตกต่างกันไป นะแตกต่างกันไปตามเวลานะแตกต่างกันไปตามเวลาเนี่ยหมายความว่าอาจจะให้ผลทันทีหรืออาจจะให้ผลในเวลาถัดมาหรืออาจจะให้ผลในเวลาถัดมาถัดมาอีก อันนี้คือการให้ผลในเวลาที่แตกต่างกันไป แล้วก็ความหนักเบาก็ไม่เท่ากัน นะบางทีการบางอย่างทำนิดหน่อยแต่ให้ผลหนักมาก เช่นเราพูดถึงการทำพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือดอย่างเงี้ย แล้วก็แหมทำคนให้เจ็บนิดๆหน่อยๆนะ ไม่น่าจะหนักอะไรแต่ว่าโอ้โหหนักมาก
อืม
นะต้องไปตกนรกอเวจีมหานรกนะซึ่งความหนักระดับในโลกนี้มันมีไม่พอมันต้องเป็นนรกตรงนู้น
อืมเจ้าค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะ หรือการบางอย่างทำมาก นะแทนที่จะให้ผลมากแต่กลับให้ผลนิดเดียว นะเช่นบางทีเราให้ทานมากมายมหาศาลแต่กลับให้ทานในที่ที่ไม่ใช่เนื้อนาบุญ ผลบุญที่ได้มันก็นิดเดียว นะหรือบางทีถ้าใจเรามีบุญอยู่มากแล้วเราทำบาปเช่นฆ่ามดฆ่าปลวกหรือทำบาปอะไรที่มันไม่ดีบ้างเนี่ย
อืมเจ้าค่ะ
ผลของความไม่ดีที่เกิดขึ้นมันก็จะเบาลง อันนี้คือทั้งทางด้านบวกและทางด้านลบนะ ไอ้ที่ว่าทำนิดเดียวแล้วได้ผลมากเนี่ยทางด้านบวกนะเช่นว่าเราให้ทานในเนื้อนาบุญ นะทานที่เราเอามาให้เนี่ยก็เป็นของประณีตทานที่เราเอามาให้เนี่ยก็เป็นผู้ที่มีศรัทธาเอามาให้ อันนี้ก็จะได้ผลมาก
เจ้าค่ะ
นะอย่างเรื่องราวในนิทานธรรมบทก็มีเยอะแยะนะพูดถึงคนที่ทำบุญนิดหน่อยแล้วก็ได้ผลมากก็มี
เจ้าค่ะ
นะซึ่งในเรื่องของเวลาก็ต่างกัน ในเรื่องของเวลาเนี่ยต่างกันกับกฎหมายตรงที่ว่าบางทีกฎหมายเขาก็ดองเรื่องแต่บางทีอันไหนเขาจี้หน่อยมันก็ไปเร็วแต่แต่กฎแห่งกรรมนี่อ่ามันก็อยู่ที่ว่าออกผลช้าออกผลเร็วออกผลทันทีอันนี้มันเป็นเป็นตามเรื่องของมันไป นะครับความหนักเบานี่ก็ไม่เท่ากัน
เจ้าค่ะ
นะ ส่วนในเรื่องของบุญและส่วนในเรื่องของบาปนี่ก็แตกต่างกัน นะคือในทางกฎหมายเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ให้รางวัลคุณ นะคือมันจะมีกฎหมายไหมล่ะคุณใจที่บอกว่าถ้าคุณทำนี้คุณได้เท่านี้หมื่นเท่านี้แสน นะหรือว่าเป็นเอ่อเลื่อนขั้นอะไรต่างๆก็น่าจะมีกฎหมายนะคุณใจถูกไหม เอ่อกฎหมายที่เกี่ยวกับข้าราชการพลเรือนในเรื่องของเอ่อมาตราในการเลื่อนขั้นอะไรต่างๆอย่างเงี้ย
อืม เรื่องการเลื่อนเงินเดือนเจ้าค่ะ
เอ่อมีระเบียบอยู่ถูกไหม ซึ่งซึ่งระเบียบลักษณะนั้นก็เป็นกฎหมายเหมือนกันเนาะที่ว่าให้เลื่อนขึ้น
เจ้าค่ะ
นะในทางกฎแห่งกรรมก็มีตรงนี้ นะที่ความดีก็ทำดีขึ้นไปความชั่วก็ตกต่ำลงมา ในมีทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลง
เจ้าค่ะ
นะทีนี้ มันมีที่แยบคายไปกว่านั้นเพราะว่ากฎแห่งกรรมเนี่ยมันมีวิธีการที่จะให้พ้นกฎแห่งกรรมด้วย นะคือกฎหมายคุณอยู่ในโลกคุณต้องตามกฎหมายคุณอยู่ประเทศไหนคุณก็ต้องตามกฎหมายของเขาคุณจะมาเหนือกฎหมายไม่ได้ ถูกไหมแต่กฎแห่งกรรมเนี่ยมันเหนือกันได้ นะพระพุทธเจ้า
เหนือยังไงเจ้าคะ
พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงวิธีการที่ทำให้สิ้นกรรมได้ นั้นดูอย่างองค์อังคุลิมานนะคุณใจเคยได้ฟังเรื่องนี้ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
โจรอังคุลิมานที่มีฆ่าคนแล้วก็เอานิ้วมือมาร้อยเป็นพวงทรงเอาไว้เนี่ย
เจ้าค่ะ
นะฆ่าคนมากขนาดนั้นยังพ้นได้ นะพ้นได้นี่คือหมายถึงว่าแทนที่จะไปรับกรรมหนักนะในอเวจีมหานรกนะก็ พ้นจากตรงนั้นแล้วก็มารับกรรมนิดๆหน่อยๆในภพปัจจุบันถูกเขาโยนหินไปทางนั้นมันก็ตกใส่ตัวของท่านอย่างเงี้ย
อืมเจ้าค่ะ
อันนี้คือทำให้พ้นกรรมได้ นะข้อปฏิบัติที่ทำให้ถึงความสิ้นกรรมได้ พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงอริยมรรคมีองค์แปด นะอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยเป็นข้อปฏิบัติที่ทำให้ถึงการสิ้นกรรม นะกฎแห่งกรรมเราเหนือกรรมได้ เราเหนือบุญเหนือบาปเหนือกรรมได้นะโดยการปฏิบัติตามมรรคแปด นะทีนี้เส้นทางที่จะทำให้เราไปเหนือบุญเหนือบาปเนี่ย มันก็คือต้องไปตามทางบุญก่อน นะคือเราจะไปเหนือบุญเหนือบาปได้คุณต้องไปตามทางบุญก่อนให้ใจมันอยู่ในกุศลก่อน
อืมเจ้าค่ะ
นะเสร็จแล้วเห็นด้วยปัญญาด้วยสัมมาทิฏฐิ นะปล่อยวางได้ทั้งบุญและบาปตรงนั้นแหละเขาเรียกว่าเหนือบาปเหนือบุญ นะแต่เหนือบาปเหนือบุญกายยังอยู่ในโลกก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายนะ มันจะเป็นอย่างนั้น
เจ้าค่ะ
อ่า อันนั้นก็คือนี่คร่าวๆใช่ใช่ในเรื่องของกฎหมายกับกฎแห่งกรรม
เจ้าค่ะก็ก็แยกเป็นสองส่วน เจ้าค่ะ
ในส่วนที่สองที่คุณมรุเดช ถามถึงรัฐธรรมนูญกับธรรมนูญชีวิตอันนี้ก็เหมือนกันรัฐธรรมนูญนี้ก็เป็นกฎหมาย นะรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายของของแต่ละประเทศก็มีข้อความมีใจความต่างๆสาระสำคัญแตกต่างกันไป ในแต่ละฉบับ
เจ้าค่ะ
ทีนี้ในธรรมนูญชีวิตเนี่ย จริงๆคำว่าธรรมนูญเนี่ยถ้าเราจะพูดถึงก็คือให้ให้เราปฏิบัติตามธรรม ให้เราปฏิบัติตามธรรมตามธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ในเรื่องของกุศลแล้วก็ทำสิ่งนั้นสิ่งที่เป็นอกุศลคุณก็อย่าไปทำ นะคุณปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปดนะทำความเข้าใจเรื่องอริยสัจสี่อันนี้เป็นธรรมนูญชีวิต นั่นก็คือเหมือนกันว่าให้เราเข้าใจกฎแห่งกรรมให้เราปฏิบัติตามธรรมแล้วกฎแห่งกรรมมีนะเหตุเกิดมีผลมีแต่ความดับของมันก็มี
อืมเจ้าค่ะ
ประโยชน์ของมันก็มีโทษของมันก็มี นะนี่ก็คือให้คือมันมันมาด้วยกันเลยอะนะคือถ้ากฎหมายก็ต้องรัฐธรรมนูญถ้ากฎแห่งกรรมเราพูดถึงเรื่องธรรมะ
เจ้าค่ะ
นะที่ว่าเราชีวิตของเราต้องปฏิบัติตามธรรมต่อให้เขาออกกฎหมายอย่างไรก็ตามนะคุณใจเขาจะไม่สามารถที่จะออกกฎหมายมาห้ามไม่ให้เรารักษาศีลห้าได้ แต่คือการรักษาศีลห้าของเรามันต้องมีมีได้อยู่แล้ว
เจ้าค่ะ
นะคือไม่ว่าจะรัฐบาลชุดไหนจะรัฐธรรมนูญฉบับไหนจะออกกฎหมายกี่มาตรารักษาศีลเจริญสมาธิทำภาวนาเป็นสิทธิ์ที่เราทำได้อยู่ตลอด
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะรัฐธรรมนูญฉบับไหนนะธรรมนูญชีวิตของเราที่ให้เป็นไปตามธรรมเนี่ยมันมีได้ นะเราปฏิบัติตามธรรม แต่ทีนี้ในบางที่บางแห่งเขาออกกฎหมายในลักษณะที่อาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยมากเท่าไหร่ นะอาจจะไม่ได้แบบว่าเหมือนเมืองไทยเราอย่างเงี้ยนะ เป็นเมืองพุทธ
เจ้าค่ะ
แต่บางทีก็ วันพระวันอะไรเขาก็สนับสนุนให้ไปปฏิบัติธรรมบ้างไปอะไรบ้างอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าโอกาสมันไม่ได้
เจ้าค่ะ
ถึงกับไม่มี ในบางประเทศเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเมืองพุทธโอกาสนั้นอาจจะน้อยกว่าแต่ก็มีแน่นอนเพราะว่ากายนี้ก็เป็นกายของเราจิตก็เป็นจิตของเรา อย่างน้อยกายเขาอาจจะสั่งให้เราไปทำตรงนั้นทำตรงนี้นะตามกฎหมายบ้านเมืองเขาแต่ใจของเรามันเป็นใจของเราอยู่แล้ว
เจ้าค่ะ
แต่ใจของเราเนี่ยเราต้องควบคุมใจของเราให้ได้
อืม
ให้ใจของเราเนี่ยอยู่ในอำนาจ นะคือถ้าใจของเรามันไม่มีสมาธิมันไปคิดบ้าบอคิดด่าเขาคิดฟุ้งซ่านอันนี้เราต้องขนาบจิตของเรา นะโดยการใช้ธรรมะเป็นตัวขนาบนะบางทีออกกฎหมายจิตมันยังไม่เชื่อ
อืมเจ้าค่ะ
นะออกกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับไหนก็ตามนะป้องกันไม่ให้คนโกงแต่จิตคนมันจะโกงอ่ะ นะมันมีราคะโทสะโมหะมันยังไงก็คิดวิธีโกงขึ้นมาได้
อืมเจ้าค่ะ
นะมันมันควบคุมกันไม่ได้ด้วยกฎหมายลักษณะนั้น แต่ถ้ามีธรรมะ นะธรรมะนี่ควบคุมจิตใจได้ นะคือจิตใจคนที่มีธรรมะอยู่เนี่ยมันจะเป็นไปตามร่องตามรอยนะถึงแม้จะไม่ได้มีกฎหมายมาควบคุม นะไม่ได้มีกฎหมายมาควบคุมไม่ไม่ให้คุณโกงนะ ถ้าโกงต้องมีโทษอย่างนี้นะแต่ถ้าใจมันมีธรรมะเนี่ย มันไม่มีทางโกงกันอยู่ละ นะอันนี้คือคือเป็นลักษณะนั้น
อืมเจ้าค่ะ
ในในทางตรงกันข้ามนะคุณใจ ถ้าผมว่าจิตใจคนที่มันจะต้องโกงเนี่ย นะคุณออกกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไร นะแล้วก็ ทีนี้ทำยังไงล่ะให้ใจของเรามีธรรมะนะใจของคนที่มันจะโกงเนี่ยใจของคนที่มันไม่มีธรรมะเนี่ยให้มันมีธรรมะบ้าง นะทำยังไงมันถึงจะจะมีธรรมะได้บ้าง
เจ้าค่ะอันนี้คนอยากรู้มากเลยเจ้าค่ะ
นะอันนี้ อันนี้มันก็ต้องอาศัยการ
<laughs>
บอกสอนกันในการที่เขาต้องมีศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้า ในในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยอาตมาต้องบอกไปนิดหนึ่งอันนี้จริงๆคือพระพุทธเจ้าเนี่ยบอกไว้แล้ว นะว่าในยุคนี้สมัยนี้เนี่ย มีคนที่ว่า ต่อให้ได้ยินฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า นะเขาก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้ นะเพราะว่าจิตใจเขาเป็นอย่างนั้น นะบางทีต้องไป
ประเภท บัวบัวใต้น้ำนะเจ้าค่ะ <laughs> เจ้าค่ะ
<laughs> บางทีต้องไปรอพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปหรือว่าต้องไปได้รับโทษก่อนหรือว่าจะต้องเห็นได้ด้วยตัวเองก็ว่ากันไป
เจ้าค่ะ
แต่แต่คนคนที่เป็นแบบนั้นมันก็มี
เจ้าค่ะ
แต่คนที่ได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วแต่ถึงจะมาทางดีได้ถ้าไม่ได้ฟังแล้วมันจะไม่ดีเนี่ยคนแบบนี้ก็มี นะเราอาศัยพระพุทธเจ้าบอกว่าพระองค์เนี่ยอาศัยคนประเภทนี้ นะที่ว่าต่อเมื่อได้ฟังธรรมแล้วถึงจะดีถ้าไม่ได้ฟังธรรมแล้วจะไม่ได้ดีเนี่ยอาศัยคนประเภทนี้ในการที่จะต้องแสดงธรรมให้กับคนที่ถึงแม้จะได้ฟังก็ไม่ดี นะก็ต้องแสดงธรรมให้เขาฟัง เพราะฉะนั้นอย่างน้อยเขาอาจจะฟังแล้วแต่เขาอาจจะไม่ได้ดีในพวกปัจจุบันนี้แต่อย่างน้อยก็ยังเป็นข้อมูลที่ดีๆให้เขาได้
เจ้าค่ะ
นะเพราะว่าความดีความงามมีอยู่ในธรรมะเราบอกเราสอนเราพยายามที่จะปฏิบัติตั้งตนอยู่ในธรรมถึงแม้คนอื่นเนี่ยที่เราพยายามจะชักจูงเขาเขาจะไม่ได้อยู่ในธรรมก็ตามไอ้ความที่เราอยู่ในธรรมธรรมะที่เรามีเนี่ยที่เราพยายามแสดงออกที่เราพยายามจะบอกออกไปธรรมะนั้นดี นะจะรักษาตัวเราได้อย่างดี คนอื่นทำไม่ทำมันก็เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมที่เขาจะรับไปแต่ก็อาจจะออกกฎหมายมาตะแบงเหนือกฎหมายได้บ้างในบางครั้งบางคราวแต่กฎแห่งกรรมที่เขาจะเหนือไม่ได้
เจ้าค่ะ
นะนอกจากว่า
จะหนีไม่พ้นเลยนะเจ้าค่ะ
อ่าใช่นอกจากว่าเขาเขาปฏิบัติตามกระบวนการที่เป็นไปตามธรรม นะคือถ้าเขาจะไม่ปฏิบัติตามธรรมแล้วเขาจะเหนือกรรมเนี่ยเขาทำไม่ได้ เขาจะต้องปฏิบัติตามธรรมแล้วเขาจะเหนือกรรมได้
อืมเจ้าค่ะ
นะอย่างอย่างข้อแรกที่อาตมาได้ได้พูดไปเมื่อสักครู่ นะ ในคำถามข้อที่สาม ของคุณมารุเดช ที่ได้ถามถึงว่าถ้าเราขับไปชนสัตว์ตายแล้วโดยไม่ตั้งใจ หรือว่าไปเห็นสัตว์ตายเราควรจะวางจิตอย่างไร ถ้าเป็นลักษณะของกรรมนั่นก็คือเจตนา แต่ถ้าเราเจตนาก็เป็นการทำกรรมเป็นไปทางใจ นะเราก็ มันจะทำให้เกิดกรรมไม่ดีทีนี้ถ้าเราไม่ได้เจตนา นะกรรมนั้นก็จะไม่เกิดแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นณปัจจุบันเฉพาะหน้าคือความที่สัตว์นั้นมันตาย การที่สัตว์นั้นได้รับการเบียดเบียนการที่สัตว์นั้นได้รับทุกขเวทนา นะผัสสะตรงนี้เป็นเป็นขั้นตอนที่สอง
เป็นขั้น ขั้นตอนที่สองจากการที่เราได้กระทำไปแล้วแต่โดยไม่ได้ตั้งใจถูกไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่ใช่แต่คือกระทำไปแล้วโดยไม่ได้ตั้งใจเกิดผลไหมก็จะไม่เกิดผล
เจ้าค่ะ
นะกรรมส่วนนั้นก็จะไม่มีเพราะว่าไม่ได้เป็นกรรมนี่ไม่ได้ตั้งใจถูกไหมอันนี้เป็นขั้นตอนแรกนะผ่านไปละในขั้นตอนที่สอง
เจ้าค่ะ
step ที่สองที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเอาแต่เขาถูกชนนะเขาได้รับทุกขเวทนานะตรงนี้เราอาจจะมีความเสียใจเกิดขึ้นนะซึ่งความเสียใจกับการกระทำโดยไม่ได้เจตนานี้เป็นคนละส่วนกัน ต้องแยกแยะกันให้ชัดเจน นะเราไม่ได้เจตนามันก็ไม่มีผลแต่ทำไมเรารู้สึกเสียใจล่ะก็เพราะว่าเราเห็นเขาไม่ได้รับความสุขนะเราเห็นเขาได้รับความทุกข์เราเห็นเขาได้รับความเจ็บปวดได้รับความเบียดเบียนนะก็ต้องก็จะมีความทุกข์ที่เกิดขึ้นตรงนั้นนะซึ่งไอ้ความทุกข์ตรงส่วนที่สองเนี่ยเป็นผัสสะที่เกิดจากภายนอก นะไม่ได้เป็นกรรมที่เกิดขึ้นจากภายใน นะกรรมที่เกิดขึ้นจากภายในแน่นอนบางทีมันจะมีผลเป็นความเร่าร้อนความรุ่มร้อนอันนี้เป็นไปได้แต่ถ้ามันไม่มี นะเราไม่ได้ทำเราไม่ได้เจตนาตรงนั้นความรุ่มร้อนความเร่าร้อนที่เกิดจากภายในนั้นจะไม่มี นะจะเกิดจากกรรมนั้นจะไม่มีแต่พอเราเห็นความเร่าร้อนความรุ่มร้อนที่เกิดจากภายนอกถ้าเขาได้รับทุกขเวทนาเนี่ย มันก็เลยมาเหนี่ยวนำโน้มนำให้ใจเรามีความเร่าร้อนความรุ่มร้อนมันเลยดูคล้ายๆกัน
อืมเจ้าค่ะ
นะแต่จริงๆแล้วเป็นผลที่เกิดขึ้นคนละขั้นตอน นะคนละเรื่องเลย นะกรรมนี่เกิดจากภายในใช่ไหมแต่ผัสสะที่ไม่น่าพอใจเกิดจากภายนอก นะเกิดจากภายนอกแล้วทำให้เรามีอารมณ์นะที่แบบรู้สึกขุ่นเคืองรู้สึก ไม่พอใจตรงนี้เกิดขึ้นมาแต่ว่ามันเป็นคนละขั้นตอนกัน นะเพราะฉะนั้น
เจ้าค่ะ
ในการทำจิตตรงนี้นะในการทำจิตตรงนี้ก็คืออย่างกรณีของอาตมาจะทำก็คือว่าวางอุเบกขา นะคือในในพรหมวิหารสี่เนี่ยให้ทำตามนี้เลยก็ได้ นะคือถ้าบอกว่าเราสามารถช่วยเขาได้ นะเราก็ก็ช่วยเขาตามกำลังตามความสามารถมีเมตตาแน่นอนมีกรุณาแน่นอน นะหรือบางทีเราช่วยเขาไม่ได้
เจ้าค่ะ
นะก็ต้องเป็นไปตามกรรมแล้วก็มีอุเบกขา นะอย่าให้จิตของเราไปตกอยู่ในโซนที่แดนที่เป็นอกุศล
เจ้าค่ะ
ในความคิดที่แบบ อาฆาตพยาบาทหรือเบียดเบียนตัวเองในคิดน้อยเนื้อต่ำใจแต่คือถ้าเราผิดเราก็ต้องแก้ไขนะ ถ้าเราทำความผิดประมาทเลินเล่อทำโดยไม่ได้ตั้งใจทำให้เกิดการเสียทรัพย์สินในทางกฎหมายเขาจะลงโทษคุณแต่จะลงโทษเบาบ้างก็จะผ่อนปลนไปตามเจตนา
เจ้าค่ะ
แต่ว่าก็อาจจะต้องมีโทษบ้าง
อืมเจ้าค่ะ
นะแต่ว่าในในทางกฎแห่งกรรมนะเราถ้าเรารักษาจิตให้อยู่ในเมตตาพรหมวิหารได้ นนี้ก็ก็จะไม่ได้เป็นกรรมไม่ดี นะ
อืม เจ้าค่ะ
ตัวเขาเองก็อาจจะได้รับกรรมไปตามเรื่องตามวาระของเขา
เจ้าค่ะ แต่ถ้าเป็นตัวโยมเองนะเจ้าค่ะ
อืมอืมอืม
ถ้าเกิดว่าเจออย่างนี้เนี่ย โยมก็คิดว่าโยมจะแบบว่าขออโหสิกรรมอะเจ้าค่ะ
อืมอืม
แล้วก็นึกแผ่เมตตาขอให้เขาไปเกิดในภพภูมิที่ดีอะไรประมาณนี้เจ้าค่ะ
อืม
อันนี้ อันนี้ถ้าโยมนึกอย่างนี้นี่ อ่า ยังถือเป็นกุศลจิตไหมเจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ
อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีนะการที่ขอขมา ในการที่ขอขมาในความผิดที่เราได้ทำไปโดยไม่ได้ตั้งใจ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ในการที่เราขอขมาก็คือหมายความว่าเราเห็นโทษโดยความเป็นโทษโอ้เราเห็นแล้วว่าไอ้ที่เราทำไปโดยไม่ได้ตั้งใจเนี่ยการกระทำเกิดขึ้นนะแต่ไม่ได้ตั้งใจนะเพราะนั้นมันจะไม่เป็นกรรมแต่มีการกระทำเกิดขึ้นมีความเสียหายเกิดขึ้นเราเห็นโทษโดยความเป็นโทษของความประมาทเลินเล่อตรงนี้
เจ้าค่ะ
แต่เราก็ทำไงเราก็ตั้งใจใหม่ในการที่จะกระทำคืนตามธรรม
เจ้าค่ะ
นะอันนี้คือคือคำศัพท์ที่คุณเตือนใจพูดว่าอโหสิกรรมใช่ไหม
อืม
อ่าคือ
ขออโหสิกรรมจ้า
ใช่ใช่แต่
ว่าเราไม่ได้ตั้งใจนะ อะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่แต่ถ้าจะพูดถึงในทางศัพท์ภาษาบาลีเนี่ยคำว่าอโหสิเนี่ยก็คือได้ทำไปแล้ว แต่ถ้าในทางพฤตินัย
อืมเจ้าค่ะ
ในคำว่าอโหสิกรรมเนี่ยคือหมายความว่าเราเห็นโทษโดยความเป็นโทษเราก็แก้ไขพฤติกรรมของเรานะให้ตั้งสติไว้มากขึ้นไม่ให้ประมาทเลินเล่ออย่างนี้เป็นต้น
เจ้าค่ะ
นะแล้วก็แผ่เมตตาให้เขานี่ก็คือมี พรหมวิหารทั้งสี่แต่บางจังหวะบางวาระก็ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปมีความกรุณา แต่ถ้าช่วยกันไม่ได้มันเรียบร้อยไปแล้วเนี่ยมองเท่งไปแล้วเนี่ยก็ก็ต้องอุเบกขาไปอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
นะ
สาธุเจ้าค่ะ
อืม
ก็มาถึงคำถามข้อที่สี่ของคุณมรุเดชนะเจ้าค่ะ
เจบาน
ก็ถามมาบอกว่าการปฏิบัติในอริยสัจสี่อันนั้นเนี่ยคุณมรุเดชก็มีความเห็นว่าสมุทัยเนี่ยเป็นเหตุ
อืม
ทุกข์ก็เป็นผลนะเจ้าค่ะ มรรคเป็นเหตุ แล้วก็นิโรธเป็นผล ทีนี้สรุปก็คือว่าสมุทัยเป็นต้นเหตุไม่ดี ผลก็คือทุกข์ และมรรคเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ดี ผลก็คือสุขนะเจ้าค่ะ อันนี้เนี่ยการที่คุณมรุเดชคิดแบบนี้เนี่ยหรือสรุปแบบนี้เนี่ยถูกต้องหรือไม่อย่างไรเจ้าค่ะ นิมนต์เจ้าค่ะ
อืมที่พูดมานี่ก็ก็สมเหตุสมผลนะ สมเหตุสมผล
เจ้าค่ะ
เอ่อบางทีพระพุทธเจ้าก็แบ่งเป็นเป็นสองส่วน เอ่อคือในสี่ส่วนเนี่ย ในสี่ส่วนที่เราพูดถึงทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะการการเรียงตามลำดับ พระพุทธเจ้าได้เคยตรัสถึงทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอันนี้เอาไว้อยู่ อ่าแล้วก็ ถ้าเราจะบอกว่าสมุทัยที่มาอันที่สองเนี่ยเป็นเหตุของความทุกข์อันนี้ก็พูดตรงกับที่พระพุทธเจ้ากล่าวแต่ด้วยบทพยัญชนะคนละแบบ ถ้าเราจะพูดถึง มรรคซึ่งมาในข้อที่สี่เนี่ยเป็นผลของในข้อที่สามคือความนิโรธ
เจ้าค่ะ
อันนี้ก็ตรงกับที่พระพุทธเจ้ากล่าวที่บอกว่าทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ แล้วก็ความดับไม่เหลือของทุกข์มันก็ต้องมีทางดำเนินถูกไหมทางไปตรงเนี้ยก็เป็นเหตุของการที่จะไปถึงตรงนั้น
เจ้าค่ะ
ในข้อที่สี่จึงเป็นเหตุของข้อที่สาม
เจ้าค่ะ
อันนี้ก็ก็กล่าวตรงกันทีนี้ว่าด้วยบทพยัญชนะคนละแบบ แต่ทีนี้ในกรณีที่พระพุทธเจ้าแบ่งเนี่ยบางทีก็แบ่งเป็นสองแบ่งตรงกลางเลย นะเอาทุกข์กับสมุทัยเอาไว้กองรวมกัน นะเอานิโรธกับมรรคเอาไว้กองรวมกันนะโดยบอกว่าทุกข์กับสมุทัยเนี่ยเป็นเหตุนะเป็นเหตุของอะไรของนิโรธและมรรคแบ่งแบบนี้ก็มี
อืมเจ้าค่ะ
นะคือ คือไม่ได้เอาสองมาเป็นเหตุของหนึ่งไม่ได้เอาสี่มาเป็นเหตุของสาม แต่เอาหนึ่งและสองมาเป็นเหตุของสามและสี่ คุณคุณใจเข้าใจนะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะแบ่งเป็นสองกอง
เออ ก็คือเอา ใช่แบ่งเป็นสองกอง
นี่นี่คือเหตุนี่คือผลเจ้าค่ะ
ใช่ใช่นะทุกข์ทำให้ผลคือความดับทุกข์ได้ นะเพราะมีทุกข์เนี่ยมันถึงมีความดับทุกข์อันนี้มันธรรมดา นะนี้เป็นความเป็นเป็นเรื่องความเข้าใจที่ถูกต้องล่ะ มันมีทุกข์เนี่ยมันจึงมีความดับทุกข์ได้ แต่ถ้าเราจะพูดถึงความมีมีความดับทุกข์ได้มันต้องมีทางที่จะไปถึงตรงนั้นแต่เพราะฉะนั้นความดับทุกข์กับทางนี่จับร่วมกัน
เจ้าค่ะ
นะทุกข์กับเหตุเกิดทุกข์จับร่วมกัน อันนี้พระพุทธเจ้าจับมาอย่างนี้ นะจับร่วมกันเพราะฉะนั้นมันมีทุกข์เพราะอะไรมันต้องมีเหตุของทุกข์มีทุกข์และเหตุของทุกข์มีความทุกข์เกิดขึ้นเนี่ย มันจึงต้องมีความดับทุกข์ได้ อันนี้จะเป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่า ชีวิตของเราถ้าเรารู้สึกว่าเรามีความทุกข์นะมันจะมีทางแก้ได้แน่นอน นะไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เพราะฉะนั้นบุคคลที่ถูกความทุกข์ถูกต้องแล้วเนี่ย คนบุคคลที่มีความทุกข์ถูกต้องแล้วนะ จะมีอยู่สองกรณี นะคือกรณีแรกคือทุกคนเราตอนนี้เนี่ยนะจมอยู่ในกองทุกข์อยู่ละนะจะเป็นทุกข์ที่มาในสภาพของสุขเวทนาก็ตาม จะเป็นทุกข์ที่มาในสภาพของทุกขเวทนาก็ตาม นะทุกข์ที่ถูกต้องอยู่ในสภาพของความเป็นสุขเนี่ยแต่บางทีมันทำให้เราลุ่มหลงเพลิดเพลินมัวเมาไป อันนี้จะเป็นผลข้อที่หนึ่งเกิดขึ้นได้ นะหรือว่าทุกข์ที่มาในรูปของทุกขเวทนา มันก็อาจจะทำให้เราจมปลักอยู่ในความทุกข์นั้นร่ำไห้คร่ำครวญทุบกชกตัวทำอะไรไม่ถูกกินข้าวก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับ อันนี้
เจ้าค่ะ
นี่คือคนประเภทที่หนึ่ง อันนี้ก็คือว่าจมอยู่ในกองทุกข์ นะหรือผลของความทุกข์อย่างที่สอง นะผลของความทุกข์อย่างที่สองพระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงว่าจะหาทางออกของความทุกข์นี้นะใครน้อย่อมรู้ทางออกของความทุกข์นี้สักหนึ่งหรือสองวิธี นะซึ่งตรงนี้ก็คือต้องไปที่มรรคแล้วก็นิโรธ เพราะฉะนั้นถ้าในกรณีของคุณมรเดชที่พูดว่าสมุทัยเป็นเหตุนะทุกข์เป็นผล ทุกข์นี่แหละเป็นเหตุทำให้เกิดผลคือนิโรธ นะด้วยเหมือนกัน
อืม เจ้าค่ะ
นะคือสองก้อนแรกเป็นเหตุทำให้เกิดผลคือสองก้อนหลังนะถ้าสองก้อนหลังจุดเริ่มมันคือมรรค นะก้อนที่เป็นเหตุ นะก็จะทำให้เกิดผลคือนิโรธ นะก็จะต่อต่อกันไป นะต่อต่อกันไป
เจ้าค่ะ
อ่าซึ่งถ้าถามว่าเอ๊ะแล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้คนที่ถูกความทุกข์เนี่ยมาในทางที่สอง คนที่ถูกความทุกข์เนี่ยคือหนึ่งจมปลักอยู่ในความทุกข์นะไม่รู้จะทำยังไงก็ทุกข์กันต่อไปนะหาทางออกไม่เจอ หรือทางออกที่สองคุณคุณรู้ว่าคุณเลือกทางออกได้แต่ว่ามันน่าจะต้องมีทางออกของความทุกข์นี้สักหนึ่งหรือสองวิธีแสวงหา นะทางออกของความทุกข์นี้ ทำไมคนเราถูกความทุกข์แล้วเนี่ย จมปลักอยู่ในความทุกข์ทำไมคนเราถูกความทุกข์แล้วถึงไม่หาทางออก ทำยังไงให้คนที่อยู่ในความทุกข์เนี่ยหาทางออกให้ได้ นี่คือประเด็น นะเพราะว่าคนที่อยู่ในความทุกข์แล้วเนี่ยถ้าไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในความทุกข์เนี่ยเขาจะไม่เขาจะไม่แสวงหาทางออกจากความทุกข์แต่คิดว่าทุกข์นั้นคือสุข
เจ้าค่ะ
นะคิดว่าการทำชั่วทำบาปนั้นเป็นความสุขคิดว่าความสุขที่ตัวเองเจอนั้นเป็นความสุขไม่ใช่ความทุกข์แต่ทำให้เขาไม่เห็น
อืม
ว่าถูกบังอยู่ด้วยอำนาจของอวิชชาถูกรึงรัดอยู่ด้วยอำนาจของตัณหา แต่แต่คนที่ หาทางออกนะมา พยายามหาทางออกรู้ว่าอันนี้เป็นความทุกข์เนี่ยเพราะว่าเขามีความศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้าอันนี้สำคัญมาก นะอย่างกรณีของคุณมรุเดชเนี่ยที่ได้ฟังรายการธรรมรับอรุณแล้วนะรู้สึกว่ามีศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้ามากขึ้นนะรู้สึกว่าตัวเองอยู่ได้ได้อยู่ใกล้พระพุทธเจ้ามากขึ้นได้เรียนรู้หลักธรรมจากพระไตรปิฎกอันนี้คือความศรัทธาที่ค่อยๆปลูกฝังขึ้น
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
นะอาจจะวันแรกฟังเออมันได้ดีขึ้นมาวันที่สองฟังยิ่งรู้ซึ้งมากขึ้นอันนี้คือความศรัทธาที่ค่อยปลูกขึ้นปลูกขึ้นแต่ทำให้บุคคลที่มีศรัทธาแล้วเนี่ยจะเริ่มหันมาหาทางออกของความทุกข์นี้ นะเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยฉันมันจมอยู่ในกองทุกข์นี่นา เป็นอย่างนี้แล้วก็จะค่อยมาทางออกที่สองตรงนี้ได้
อืม เจ้าค่ะ
อันนี้จึงเป็นเหตุที่ทำให้ คุณมรุเดชมีความเข้าใจในเรื่องของสมุทัยเป็นเหตุทุกข์เป็นผลมรรคเป็นเหตุนิโรธเป็นผล ในลักษณะนั้นอันนี้ก็ก็ถูกต้องมาเข้าใจในเรื่องอริยสัจสี่นั่นเองเป็นทางออกของความทุกข์ได้แน่นอน
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นสรุปในที่นี้ในคำถามของคุณมรุเดชเนี่ยพอเราฟังธรรมไปเรื่อยๆแต่ไม่ว่าจะฟังธรรมะจากรายการธรรมะรับรุณก็ตามจะอ่านหนังสือจากพระไตรปิฎกหรือว่าอ่านหนังสือธรรมะเล่มไหนๆเราฟังแล้วทำความเข้าใจในสิ่งที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้ามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยศรัทธามันจะค่อยๆปลูกเกิดขึ้นพอมีศรัทธาแล้วเราจะทำความเข้าใจกับความทุกข์นี้ได้ พอเราทำความเข้าใจกับความทุกข์ว่าอ๋อเหตุเกิดมันเป็นอย่างนี้อ๋อผลมันเป็นอย่างนี้เอาสุขมันก็มีทุกข์มันก็มีความพ้นมันเป็นอย่างนี้แล้วเราจะสามารถตัดสินใจเลือกได้ไม่ยากคุณใจ นะว่าเราจะเลือกที่จะจมอยู่ในกองทุกข์หรือเลือกที่จะออกจากกองทุกข์เพราะคนที่เข้าใจความทุกข์แล้วเนี่ยเขาจะตัดสินใจได้ง่ายมากว่าจะไม่มีทางที่จะจมอยู่ในกองทุกข์ได้แต่พอมีศรัทธาเข้าใจแล้วนะก็จะค่อยๆเดินมาตามทางแต่ตรงนี้เป็นกระบวนการเป็นกระบวนการจึงเป็นเส้นทางเขาจึงใช้คำว่ามรรคนะมรรคเนี่ยแปลว่าเป็นทางนะเราเดินเดินไปค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะไม่ย่อท้อไม่หมดกำลังใจแต่ทำจริงแน่วแน่จริงมีศรัทธาขับดันไปอย่างนี้ในที่สุดเราจะไปถึงความดับไม่เหลือของความทุกข์นี้ได้แน่นอน
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะค่ะท่านผู้ฟังคะเวลาในรายการธรรมรับอรุณทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยในเช้าวันอาทิตย์ที่สามพฤษภาคมนี้ก็หมดลงแล้วนะคะก็ขอกราบขอบพระคุณระลึกในพระคุณของพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนนะเจ้าค่ะที่ได้เมตตามาเป็นองค์ปาฐกประจำรายการธรรมรับอรุณของทางสถานีเป็นประจำแล้วก็เช้าวันนี้ท่านผู้ฟังทางบ้านก็ได้รับฟังสิ่งที่เป็นประโยชน์จะทำให้เรามีจิตใจสงบ
อืม
มีจิตใจเดินทางไปในทางที่พระพุทธองค์ได้ทรงชี้แนะสั่งสอนไว้อันนี้ก็เกิดความ ความเย็นความสุขเย็นที่แท้จริงแล้วก็ได้เห็นอะไรที่เป็นบุญกุศลนะเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ใช่ อืม ถูกต้อง
ดังนั้นเช้าวันนี้โยมก็ขออนุญาตนำท่านผู้ฟังทางบ้านกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลาพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนและพระเดชพระคุณหลวงพ่อดรสะอาดทิโตภโชหรือท่านพระครูสิทธิประภากรท่านเจ้าอาวาสของวัดป่าดอนหายโศกซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเพียงแค่นี้นะเจ้าค่ะและพรุ่งนี้เช้าตอนตีห้าก็ขอเชิญท่านผู้ฟังรับฟังพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนได้มาพูดคุยในรายการธรรมรับอรุณเหมือนเช่นเคยค่ะแต่สำหรับในช่วงของการจากกฉานั้นเสาร์อาทิตย์หน้าเรากลับมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลาเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ